สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับ มื้อนี้ก็สิให้มาเบิ่ง เบิ่งรถครับ เบิ่งรถ ก็สิว่าเบิ่งให้หยังบ่เคยเห็นติเนาะ เป็นไงพี่น้อง ทรงนี้งามบ่ เป็นไงครับ ทรงนี้งามบ่ ถือว่าบ่น่าเกลียดนะพี่น้อง ทางหลังนี่ก็ว่าสิเอาแบบโล้นๆ หรือว่าสิใส่กระบะดีครับ ใส่กระบะดีกว่า อันนี้ก็สิเอาไม้ใส่ครับ นี่ เป็นพนักพิง เอารถไม้ใส่ คือสิงามดีนะ เพราะว่าข้อยมีไม้อยู่พู้น วางอยู่ในแผ่น เบรกกะเดินแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันได้ไล่ บ่มีคนเหยียบเบรกให้ เมียบ่ทันว่างครับตอนนี้ ก็เอาไปตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับอันนี้ จะเบิ่งซอยข่อยเบิ่ง มันได้ศูนย์บ่นี่ มัน 01 หรือ 10 <coughs> อยากสอบถามผู้รู้ครับ ผู้ที่เคยเล่นรถมาก่อน สำหรับคนที่เคยเล่นรถมาก่อนนะครับ รถมันมักไปซ้ายครับ มันมักไปซ้าย เวลาเราปล่อยมือนี่ มันปล่อยมือบ่ได้ ว่าง่ายๆ มันกินซ้ายครับ มันต้องแก้หม่องใด มันชอบไปซ้าย เป็นนำคอนี่บ่ตรงหรือเปล่า หรือเป็นนำ แต่ผมก็ตอนผมใส่คอนี่ ผมดึงเชือกหัวสุดท้ายเลย ตั้งเชือกระยะกลาง ก็ว่ามันตรงอยู่นะ หรือมันเป็นนำหยัง มันคือเวลาแล่นไปมันมักไปซ้ายครับ ตึ้ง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  เป็นนำยางเฮาบ่ครับ หรือเป็นนำหยังครับ FC ลองช่วยชี้แนะให้ผมฟังแหน่ ตอนผมไปลองมาหั่นนี่บ่ได้มีคนถ่ายคลิปให้ ก็เอา 4 ครึ่งครับ ตัวหลังนี่มันจักนิ้ว 8 นิ้วหรือจักนิ้ว 10 นิ้วบ่ ก็ถือว่าเร็ว พอไปได้มาได้ครับ บ่เร็วแฮง แต่ว่าบัดนี้ขากลับ ข้อยลองระยะประมาณ 200 เมตรนี่แหละ ข้อยเอา 7 หน้า 7 ขับ 6 ว่า ลองเบิ่ง สายพานมันหย่อนครับ มันบ่ตึง ขึ้นเกียร์ 2 มา ลองประมาณจัก 100 เมตร ขึ้นเกียร์สองบ่ทันได้นี่เลยครับฮอดหน้าบ้านก่อนรถบ่ทันได้กำลังบ่ทันได้ตั้งเลยควนลัง แนวเครื่อง12แรงนี่ หลายคนถามว่าไปเฮ็ด DI มาหรือว่าไปเฮ็ด ธรรมดาบ่ได้ DI ครับธรรมดาเพราะว่าถ้า DI มันก็เบิดหลาย ตอนนั้น บ่มีเงินเลยเฮ็ดส่ำนี้ไปก่อนบ่ได้ว่าสิมาสเต็ปรุนแรงปานนั้น ถ้าจัด180เป็นได FC เท่บ่ ระหว่าง180กับ155เอาอันใดดีครับ แต่ว่าใจข้อยอยากได้180พู้นแหล้ว ราคามันก็ต่างกันบ่หลายปานใด ต่างกันอยู่ประมาณ ถ้าเป็นเงินผ่อนต่างกันอยู่ประมาณ1,100ต่อเดือน ถ้าเป็นเงินสดก็ประมาณ20,000 หมื่นกว่าบาท แต่ก็ได้บอดี้ใหญ่อิหยังใหญ่ โครงสร้างใหญ่คือสิจวดดีนะ คือสิตัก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  พาไปแล่นลงป่าลงเขาไปทั่วทีปติ อันนี้ก็ เหลือปูพื้นครับบ้านมีคนมาปูซอยอยู่ ยกผู้เดียวบ่ไหวครับปูพื้น ต้องวัดต้องตัด ก็จะปูมื้อนี้แหละสิได้ปูบ่ FC คิดว่าน่าสิบ่ได้ปูนะมื้อนี้ ประมาณนี้ ปูนทางหลังหลอดหลัง นี่ครับ โครงเก่าก็อยู่พุ่น <laughs> บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋วในตำนาน บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋ว แล้วมีแนวสอบถามอีกอย่างนึงครับ พอดีผมบ่ค่อยถนัด เฮาสิแปลงจั่งใดดีสิ ผมเห็นหลายคนเขาแปลงอยู่แต่ว่าผมก็พอสิ เฮ็ดได้อยู่ คิดว่านะ นี่ครับสิแปลงให้มัน เป็นดึงแล่นครับบ่แม่นดึงเบรก ตอนนี้มันเวลาวิ่งมันต้องดันมาข้างหน้า คือว่าผมบ่ถนัดบ้านแถวบ้านผมก็บ่ค่อยใส่กันนะมีแต่ต้องดึงขึ้นจั่งซี้ครับ แต่ว่าอันนี้ดึงมันเป็นเบรกเนาะ มันบ่ค่อยถนัดปานใดครับ มันต้องแปลงตัวไหน หลวมบ่ มันหลวมได้จั่งใดวะ หลวมบ่แม่นหยังอันนี้เก็บไว้ก็ได้ดอก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ว่าสิไล่ระบบเบรกมื้อนี้ล่ะ เทื่อหนึ่งครับ แล้วก็สิพยายามตัดเหล็กปูพื้นให้มันได้ผู้เดียวกัน สิลองเบิ่งครับ เพราะว่าแฟนก็จมซอยบ่ได้ ยกช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีลูกน้อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวเขา นี่ครับ เนาะ FC เป็นไงพี่น้อง ถ้าเอาเครื่อง 180 มาครับ ระหว่าง 180 กับ 105 หรือสิเอายันมาดี ใจก็ยังมักยันมา เพราะว่าแต่กี้ผมก็ใช้แต่ยันมา สมัยแล่นอีแตนแต่ก่อนก็ 16 แรงครับ ยันมา ใส่ยันมาครับ แต่ยันมาก็ดีครับ ไม่ใช่ไม่ดี ถือว่าดีเลยแหละ กำลังดีอยู่ อันนี้ก็ ถึงผมจะใส่ตรงนี้จะเป็นเหล็กกล่อง ผมก็ตัดดามจั่งซี้ ให้มันแข็งครับ อาจสิบ่เนียนปานใดมื้อนั้น มื้อตัดตัวนี้แก๊สมันเบิดพอดี โอ้ย โทษที่ตัดขาด โอ้ บ่แม่นแก๊สเบิดครับ ลมเบิด เอาซะข่อยเหี่ยแตกเลย เนาะ ก็จะประมาณนี้ เอ้า คลิปนี้บ่เว้าหลายอย่าห่างครับ ก็บอกมาแหน่เด้อ ระหว่างรถมันไปกินซ้ายแล้วก็แก้นี่กับ ZT180 อ้อ พุ้นอีแตนเขาแล่นครับนำทาง ซิ่งอีหลีครับพุ้น ไปแล้ว เดี๋ยวข้อยสิแล่นแข่งเบิ่งจักหน่อยนี่ เอ้า เว้าหลายพากย์มาหลาย เดี๋ยว FC รำคาญครับ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ FC หลายๆ สำบายดีทุกคน